อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า ช่องทางหวย มื้อนี้สิมา สิมาในคลิปชุดพิเศษ คือเก่า คลิปชุดพิเศษบนล่าง อ่า ผู้ใดอยากรู้ที่มาของเลขพวกนี้ นี่ มาทุกงวดของงวดที่แล้วที่ให้ไปในชุดพิเศษของงวดที่แล้ว ที่มาทุกงวด มีหลุดอยู่งวดนี้หนึ่งงวด แต่ถ้า นับงวดนี้นำที่มันไปเข้าหลักร้อย ก็จะเป็นงวดที่สองที่มันหลุด อย่างงวดเมื่อกี้ที่เข้าเจ็ดสองตรงๆ คือตัวนี้ มาจากเลขชุดนี้ เลขชุดนี้มาจั่งใด นี่ มาเบิ่งกัน ปีหกหก เจ็ดกับเก้า เลขเจ็ดกับเก้ามาทุกงวด บ่มางวดนี้งวดเดียว ตั้งแต่ต้นปีหกหก สิบเอ็ดงวดแล้ว เจ็ดกับเก้าก็ยัง ยังมาสลับกันมาบนล่าง อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่ง อันนี้เป็นการสังเกตซื่อๆแต่บ่ได้บวกลบคูณหารจากเลขตัวใดใดๆทั้งสิ้น เป็นการแค่ดูว่าเลขตัวไหนมันไหล เลขตัวใดมันมา ปีหกหกเลขที่มาบ่อยคือเลขเจ็ดกับเลขเก้า มีหลุดอยู่งวดนี้งวดเดียวที่บ่มา อ่ะ อันนี้คืออันที่หนึ่ง ต่อไปอันที่สอง อันที่สองก็มีอยู่ว่าเลขสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่ง เพราะว่าเลขสามตัวหน้ามันสิออกสองเทียเนาะ แต่เราเอาเฉพาะครั้งที่หนึ่ง สามตัว จะเป็นเลขพวกนี้ ที่ตีกรอบแดงๆแสดงว่าเข้า สามตัวมาอย่างน้อยหนึ่งตัว ไม่บนก็ล่าง นี่ อย่างงวดนี้ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง เป็นสามแปดเก้า ก็มาเลขเก้า ของเลขล่าง นี่ ก็เข้ามาเรื่อยๆ นี่เข้ามาเรื่อยๆ บางงวดก็เข้าบนเข้าล่าง สามตัวหน้าก็คือเข้ามาตลอดทั้งหมดสิบงวด ยังไม่หลุด ทั้งงวดนี้หนึ่งกรกฎาคม สามตัวหน้าคือห้าหนึ่งเก้า ถ้ามาอีกงวดนี้ ก็จะเป็นงวดที่สิบเอ็ด ไม่บนก็ล่าง อันนี้เขาดีคักนี่ ว่าท่านหลุดเลยนี่ บ่ได้ลบ บ่ได้บวก บ่ได้ลบหยังเลย แค่สังเกตซื่อๆอันนี้เป็นสูตรที่สอง ต่อไป นี่ อันนี้ก็สังเกตกัน สูตรที่สาม สูตรที่สามก็สังเกตว่า เลข ศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม อันนี้คือเข้ามาตลอด โดยเฉพาะเลขบน นี่ โดยเฉพาะเลขบนก็คือนี่ เห็นบ่ งวดนี้ก็เข้ามาที่เลขหนึ่ง งวดนี้ก็เลขหนึ่ง งวดนี้เลขสอง งวดนี้เลขสาม งวดนี้เลขศูนย์ งวดนี้เลขศูนย์ งวดนี้ศูนย์กับหนึ่ง งวดนี้ศูนย์กับสาม งวดนี้สอง งวดล่าสุดก็เป็นสอง เลขสี่ตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เขาดีสุดคือเลขบน เลขล่างก็มาเนี่ย เลขล่างก็มาบ้าง ก็จะมีเนี่ย งวดนี้เขาเนี่ย อันนี้ก็เขา หลุดงวดนี้ งวดนี้เข้า หลุดงวดนี้ นี่ หลุดงวดนี้ งวดนี้ งวดนี้ ก็หลุดประมาณสามงวด สำหรับเลขล่าง แต่บน มาทุกงวด อ่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเลขมีที่มา ก็คือเลขชุดนี้ที่มาทุกงวด เลขเจ็ดกับเลขเก้าก็มาประกบกับเลขในชุดนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ อืม อันนี้ก็ตีตารางให้เบิ่งเลย ตีตารางให้เบิ่ง เห็นบ่ อ่ะ สิแบ่ง สิแบ่งเป็นตาราง A ตาราง B มาเบิ่ง A ก่อน A ก็คือประกบแล้ว เลขทั้งหมดนี่ เลขเจ็ดกับเลขเก้าบวก บวกกัน มา มาจับคู่กันกับเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้เลขพวกนี้ แปดคู่ ให้กลับพร้อมบนล่าง อันนี้สถิติทั้งหมดที่เข้ามา ก็นี่ ทั้งหมดสิบงวด สิบงวดก็มีหลุดอยู่สองงวด นี่ งวดนี้ก็ไม่มา งวดนี้ก็ไม่มา ก็ถือว่าเขาดีคือกัน บนล่าง ต่อไป เอาต่อไปก็จะเป็นชุด B ไปนี่ ชุด B จะเป็นชุดเลขสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่ง มาบวกกับเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม จาก นี่ จากการ เข้าจากผลรางวัลนี่ก็จะมี เข้าทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวด ก็ไม่เข้าอยู่สามงวดก็คือ นี่สามงวดติด ก็จะเป็นเลขพวกนี้ที่จับคู่กัน แต่ดูลักษณะแล้วสูตร A กับสูตร B สูตร A น่าจะ น่าจะเข้าดีกว่าสูตร B แต่ก็มีความพยายามทางช่องก็มีความพยายามว่าในช่องในช่องที่มันบ่เข้านี่ นี่พวกนี้กับพวกนี้เราสามารถที่จะเอาเลข A กับเลข B เนี่ยมาซื้อรวมกันเพื่อที่สิถูกทุกงวดแต่มันจะเป็นการลงทุนหลาย แต่ก็อย่างที่บอกไปว่านี่ อันนี้เฮ็ดให้เฮ็ดให้แล้ว อันนี้ยกตัวอย่างมา อันนี้เป็นสูตร A A ก็คือเลขไหลเจ็ดเก้ามาจับคู่กับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม B ก็คือเลขสามตัวหน้าคือห้าหนึ่งเก้ามาจับคู่กับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หรือถ้าจะซื้อสองชุดนี้เพื่อให้เข้าทั้งบนทั้งล่าง ก็จะเป็นชุด A B นี่ อันนี้คืองวดล่าสุดที่เฮ็ดให้แล้ว อันนี้เดี๋ยวเขียนก่อนบวกก็คือว่าจับคู่กันเด้อบ่ได้ให้เอาไปบวกกัน เอาไปประกบคู่กันนี่ อันนี้คืองวดล่าสุดที่เฮ็ดให้แล้ว ถ้าผู้ใดมักชุด A ก็ตามนี้เลย ถ้าชุด B ก็จะเยอะขึ้นมาแน่ แต่ถ้าเป็น A B ก็จะเยอะขึ้นมากว่าเดิม ประมาณเลขสี่แถว ชุด A สองแถว ชุด B สามแถว ชุด A B สี่แถว แต่มีโอกาสที่จะไม่หลุดมากที่สุด ชุดนี้ก็เขาดี ชุดนี้ก็เขาดี แล้วแต่สิเลือกลงทุนอ้าวแต่ถ้าจะให้แนะนำสูตร A นี่ ถือว่าเป็นตัวยงของช่องเลยเนาะนี่ของงวดที่แล้ว ที่เข้ามา ที่ให้เป็นชุดพิเศษของงวดที่แล้ว เลขมาทุกงวด อันนี้ก็ให้เลือกซื้อได้เลย เป็นชุด A ชุด B หรือจะ A B ได้หมด แต่ถ้าใครงบน้อยก็แนะนำไปชุด A ชุดเดียว เขาดีคือกัน เนาะ เอาคลิปนี้ก็เอามาฝากกัน เป็นชุดพิเศษบนล่าง เนาะ กะบ่มีหยังหลายขอให้ เอ่อ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมทางช่อง โชคดีรวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ